ผมจะมาอัปเดตกราฟของ bitcoin นะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่ออัปเดตราคาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผมจะมาดูกราฟหรือว่าเดากราฟนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ใช้ดูอยู่ของกระดานของ Bitkub นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเพราะว่าหลายคนเวลาผมทำกราฟของที่เป็นดอลลาร์นะครับ หลายคนก็จะไม่ทราบราคาไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ดู time frame ใหญ่ก่อนนะครับ ภาพ day นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่มีโอกาสไปต่อหรือไม่นะครับ เราบีบก่อนนะครับ ต่างนะครับว่าดูภาพใหญ่แนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับแนวโน้มนะครับขึ้นมารอบนี้สร้างฐานใหม่จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เรามาดูด้วยกัน ขออนุญาตใช้เส้น trend line นะครับ ที่มันใหญ่ๆหน่อยนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นราคาที่ผมทำไว้นะครับอยู่โซนนี้นะครับ นี่คือเป็นโซนแนวรับที่เด้งขึ้นไปนะครับผมแล้วก็สร้างฐานอยู่แถวโซนลึกสุดนะครับ อยู่แถวโซน 615,385 นะครับ อยู่ที่ค่าเงินบาทด้วยนะครับผมโอเค ตอนนี้ขึ้นมาอยู่แถวแนวต้านนะครับ แนวต้านของครั้งก่อนหน้านะครับแนวต้านของครั้งก่อนหน้านั้นหลายวันก่อนหน้านะครับ ประมาณนี้ นะครับแต่แถวโซน โอเค นี่แต่โซนนี้เลยนะครับผม 80,000 801,000ประมาณ 800,000 กลมๆแล้วกันนะครับ แนวต้านนะครับจะอยู่โซนนี้เลยเนี่ยโซนนี้นะครับที่สามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้นะครับเพื่อนๆนี่คือกรอบนี้เลยนะครับ แนวต้านถัดไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตรงนี้ แนวต้านหมายความว่ามันจะผ่านมันจะไม่ผ่านอาจจะย่อก่อนก็ได้นะครับเนี่ยโซนนี้นะครับครั้งก่อนที่มันไม่หลุดนะครับ เมื่อหลุดลงมามันก็พรวดนะครับ รอบนี้ มาให้ความรู้เรื่องกราฟด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ถูกต้อง 100% แต่ก็เป็นผลดีสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเนี่ยโซนนี้นะครับนี่เรียกว่าแนวรับ เดี๋ยวผมแคปจอเขียนหน้าจอไม่ได้นะครับ ตรงนี้เรียกว่าแนวรับนะครับ โซนนี้นะครับเรียกว่าแนวรับนะครับ ขึ้นไป หลุดรับก็พรวดลงมา แนวต้านถ้าเกิดขึ้นไปไม่ผ่าน ถ้าเกิดผ่านก็จะวิ่งไปหาตรงนี้กลายเป็นแนวรับที่สำคัญก็จะกลายเป็นแนวต้านที่สำคัญถ้าผ่านได้ก็โอเควนกลับมาก็ต้องเป็นแนวรับที่สำคัญก็ขึ้นต่อนะครับ เป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับ แต่กรณีนี้เราจะมาดูด้วยกันว่าล่าสุดเป็นยังไงบ้างนะครับ time frame ตอนนี้ time frame day นะครับ time frame day ก็เพื่อนๆถ้าถามว่าไต่ไปตรงไหนก็เนี่ยโอกาสนะครับ โอกาสที่จะไต่ขึ้นไปนะครับก็โซนนี้ นะครับประมาณ 97,000 907,000นะครับแต่ว่าถ้าย่อลงมาก็เนี่ย 700,000นะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับสำหรับตัวของ bitcoin ในราคา พี่ไทยนะครับผมก็ตาม frame H4 นะครับตอนนี้เส้นค่าเฉลี่ยก็ทะลุเบรกแนวต้านขึ้นมาแล้วนะครับต้านตรงนี้ 760,000นะครับขึ้นมาตรงนี้ล่าสุดก็น่าจะเป็นต้านอยู่ประมาณสักแต่แถว 790,000หรือ 800,000นี่แหละครับแต่ เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ตัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะไปต่อหรือไม่ดังนั้นแล้วเราไปดูในอดีตนะครับ เมื่อเวลาตัดเมื่อเส้นนี้ตัดมันจะไปได้ไกลหรือเปล่านะครับ เส้นนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเส้นนี้ตัดเนี่ยตัดตรงนี้นะครับขึ้นไปตรงนี้ นะครับ เนี่ยดูเนี้ยตัดขึ้นไปนะครับเราใช้ดูได้นะครับจะดูเป็นอาจจะไม่ถูกต้อง 100% แต่ยังไงก็ดีกว่าซื้อแบบลอยๆนะครับนี่คือ แต่ละจุดนะครับที่เป็นข้อต่อตรงนี้นะครับ1ก่อตัวหนาแน่นก่อตัวหนาแน่นขึ้นไปนะครับก่อตัวหนาแน่นแล้วก็ลงมาดังนั้นแล้วล่าสุดนะครับณเวลานี้นะครับก่อตัวหนาแน่นเพื่อนๆคิดว่าขึ้นไปหรือเปล่าก็ลองดูนะครับตัดสินใจกันเองนะครับจะซื้อจะ sell จะขายจะ short อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ยังไงก็คลิปนี้ไม่ได้มีเป้าหมายหรือชักชวนให้ใครซื้อขายตรงไหนนะครับเป็นเพียงแค่มาอัปเดตราคาให้รับทราบนะครับผมส่วนนี้ ให้ดูตรงนี้นะครับมีทั้งสองทางนะครับคุณจะเลือกทางขึ้นทางลงก็แล้วแต่คุณนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะลงต่อหรือยังไงนะครับอยู่ในกรอบไหนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือผมตีเส้น trend line ไว้แล้วนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะครับส่วนตัวของในของกระดาน บิตคอยนะครับตอนนี้อยู่ที่ 20,000 นะครับ 20,000 เท่าไหร่เอ่ยนะครับ 20,000 21,000 22,000นะครับประมาณ 22,000นะครับตอนนี้ดู time frame ใหญ่เลยนะครับ time frame ใหญ่นะครับไม่ลงมานะครับไม่ลงมานะครับ S1 เนี่ยรับแข็งแรงมากเลยนะครับก็ตามองศาที่เยื้องออกข้างน่าจะไปต่อได้นะครับตรงนี้ไม่ยอมลงนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ยอมลงนะถ้าพรวดก็พรวดลงมาแล้วนะครับเนี่ยแท่งนี้ครับถ้าพรวดก็พรวดลงมาแล้วนะครับแต่ถ้าไม่ลงก็น่าจะไถ่ไปที่ 22,000นะครับแต่ time frame ของ Day สามารถที่จะไปได้อีก week เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ week เนี่ยมันสามารถบินไปที่แถวๆ 28,000ได้นะครับแต่รอบนี้ไม่รู้จะย่อก่อนหรือเปล่าดังนั้นแล้วเราต้องมองเกมให้ขาดนะครับว่ามันจะขึ้นหรือจะลงหรือภาพใหญ่เป็นยังไงหรือคุณจะรอนะครับ week นี้ตบแต้งแล้วนะครับที่ผมบอกไว้ว่าถ้าเกิดตบแต้งมาต้องเป็นแต้งแบบนี้ 28,000นะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับล่าสุดเลยนะครับ week นี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ 3-4 ครั้งที่ test มาเนี่ยไม่ผ่านนะครับ1 week 2 week 3 week week ที่3นะครับแล้วก็ week 4ถ้าเกิด week 3ปิดแบบนี้แล้วก็ week 4จะเป็นแท่งสีเขียวน่าจะดีมากๆเลยนะครับน่าจะเป็นดีมากๆเลยก็ยืนข้างบนนี้หรือว่า week นี้เลยนะครับหรือว่าอีก2วันนะครับอาจจะเป็นแบบนี้เลยก็ได้แล้วก็ week ต่อไปก็อยู่สูงตรงนี้หรือ week นี้อาจจะเป็นแบบนี้ week หน้าก็อาจจะลงอีกก็ได้ก็แล้วแต่นะครับนี่คือ time frame week แต่ time frame day เนี่ยมันขึ้นมาก็ค่อนข้าง สูงแล้วเช่นกันนะครับตอนนี้ก็แนวต้านนะครับผมว่ายังไงมันน่าจะวิ่งมาแต่แถวโซน 23,000แล้วก็อาจจะทุบลงอีกรอบหนึ่งเพราะว่า time frame S4 เนี่ยมันสูงมากๆแล้ว S1 ก็สูงมากๆแล้ว M30 ก็สูงแล้วนะครับแต่ยังไงก็อาจจะขึ้นไปได้อีกนะครับแต่ยังไงก็ต้องทุบผมว่าต้องทุบแน่นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะทุบลงมากี่พันดอลต่อ1 BTC นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกันสั้นๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอื่นก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ 22,000นะครับ 22,000ถ้าเกิดย่อลงมาก็เนี่ยโซนนี้ 20,700นะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็น 25,000 24,000อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ล่างสุดน่าจะเป็นรอบนี้น่าจะเป็น 19,800แล้วนะครับน่าจะ 19,000แล้วนะครับผมน่าจะเป็นแนวรับที่ time frame ของ H4 ที่มีความสามารถที่จะลงได้นะครับผมนะนี่คือกรอบนี้เลยนะครับขอลุ้นกันต่อไปครับอาจจะกลับเตรียมเป็นขาขึ้นแล้วก็ได้นะครับอันนี้เราไม่รู้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรารอให้ time frame ต่างๆมันต่ำลงเนี่ยผมว่ามันคงยากนะครับดังนั้นแล้วเราก็ต้องแบ่งเงินเข้าซื้อเนี่ยโซนนี้นะครับ โอเคนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เส้นตรงนี้นะครับตรงนี้ ไอตรงนี้นะครับอาจจะเลื้อยออกข้างอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับถ้าเกิดถึงนี้ก็โอเคนะถ้าเกิดเส้นไอถึงนี้นะครับแต่บางครั้ง แท่งเทียนมันยกตัวสูงขึ้นแล้วนะครับมันไม่จำเป็นต้องลงมาตรงนี้ก็นะ ไอลงต่ำแบบนี้ไม่จำเป็นต้องราคาต้องลงต่ำมาแล้วนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วอันนี้ก็ค่อยลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นแล้วเมื่อมันเยื้องต่ำลงมาปั๊บสุดท้ายราคาแท่งเทียนก็จะไปไกลแบบนี้แล้วนะครับอาจจะทำ new high ใหม่นะครับในรอบนี้ก็ไม่แน่ใจ100,000 ดอลหรือเปล่าก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวจะมีนักวิเคราะห์ต่างๆมาบอกว่า 100,000 200,000 300,000 400,000 500,000 ดอลเองนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดคนไหนที่ลงทุนอยู่เขาก็จะบอกว่ามันจะไปเท่านู้นเท่านี้แต่บางคนบอกว่ามันจะลงเท่านู้นเท่านี้พวกนี้มัน short tail ไว้นะครับดังนั้นแล้วที่ผมบอกว่าคุณต้องคาดการณ์ให้ได้ว่ามันจะลงต่อหรือขึ้นต่อใน time frame ใหญ่นี่คือ time frame month นะครับเอาแค่ month อย่างเดียวเลยนะครับว่าเราโฟกัสตรงนี้จะเป็นซื้อเป็นขายจะเป็นซื้อเป็นขายหรือว่าจะแทงลงมาถึงตรงนี้ดังนั้นแล้วก็ต้องลองดูนะครับ คลิปนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่า week นี้เดือนนี้อาจจะอยู่ที่ 26,000 ก็เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับสีเขียวตบขึ้นไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับลากต่อไปเดือนต่อไปนะครับเวลามันขึ้นนะครับมันไม่จำเป็นต้องเท่น time frame ไหนหรอกครับเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยกี่เดือนอ่ะ1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน4เดือนปั๊บเป็นแบบนี้นะครับจำได้เลยช่วงนั้นที่โดสกอยอยู่12ตังค์ลากไป24บาทนะครับภายใน4เดือนเลยนะครับดังนั้นแล้วเส้นที่เราบอกว่าเส้น Sto มันสูงแล้วสูงอีกมันจะลงใช่ไหมมันไม่ลงเห็นไหมตรงนี้อ่ะมันขึ้นได้เป็นเท่าไหร่นะครับมันขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับอยู่แบบนี้เลยนะครับตั้งแต่ 30,000 จนถึง 60,000 เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็อัปเดตกันสั้นๆนะครับเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมส่วนตัวอื่นๆในกระดานก็มันขึ้นตามภาวะตลาดนะครับผมนะตัวของ luna อะไรแต่ตัวของ luna USDC นะครับตอนนี้มันยังลงอยู่นะครับถ้าเกิดบิตคอยย่อผมคิดว่าคนน่าจะเข้าตัว USDC ต่อไปนะครับ XRP ก็ขึ้นนะครับ USDC ตอนนี้ 1.84 นะครับผมถ้าเป้าหมาย 35 บาทก็เพื่อนๆคิดดูนะครับว่ามันจะไปกี่เท่าตัวนะครับฝากไว้คิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ